เราเคยจัดแบดมินตันในประเทศไทย ตอนนั้นบอกว่าทำแบบ bubble แล้วก็นักกีฬาไทยเนี่ยได้รับชัยชนะด้วยนะเป็นแชมป์คู่ผสมถึง
อ๋อ ค่ะ
สาม รายการเลยทีเดียวนะครับ แต่มันมีเหตุเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าช่วงเวลาโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยสบคเขาก็มีประกาศออกมา บอกว่างดในเรื่องของการฝึกซ้อมนะมันส่งผลต่อเรื่องของการพัฒนาการอ่ะคุณสรันทรล่าสุดนะฮะมีอดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยชื่อว่าเจ้าท็อปละครับภควัฒน์วิไลลักษณ์อดีตนักกีฬาแบดมินตันมือหนึ่งด้วยของประเทศไทย
อ๋อ ใช่
บอกว่าได้รับผลกระทบจริงๆนะฮะโดยเฉพาะเยาวชนที่จะต้องมีการฝึกซ้อมต่อเนื่องเนี่ยนะฮะล่าสุดได้ยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็มีบรรยากาศของคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลนะครับในฐานะเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องไปนะฮะ เรื่องนี้นะครับคุณภควัฒน์วิไลรักษ์อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย บอกว่าได้รับความเดือดร้อนนะครับในส่วนของการสั่งปิดสนามแบดมินตันส่งผลให้นักกีฬาไม่มีที่ฝึกซ้อมนะครับโดยเฉพาะเยาวชนในการที่จะเตรียมตัวในเรื่องของการพัฒนาความสามารถต่อไป ด้านคุณสามารถมโรริมก็มาด้วยนะฮะคุณผู้ชมอดีตสส บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการฝึกซ้อมค่ายมวยเขาบอกว่านักมวยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วอยากจะเข้ามาฝึกซ้อมในค่าย เรื่องนี้นะครับคุณสมบูรณ์บอกว่าจะนำเรื่องไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะฮะส่งไปที่ประธานสภาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต่อไปนะครับและจะนำไปพิจารณาร่วมกับสบคเพื่อที่จะหามาตรการเหมาะสมต่อไปนะครับนอกจากนี้คุณภควัฒน์วิไลรักษ์อดีตนักกีฬาทีมชาติก็บอกแบบนี้นะฮะได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังคุณปริญญาช่วยเกตนะครับในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการกีฬาของสภาผู้แทนราษฎรด้วยอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ